รอสักครู่นะคะเราจะเริ่มพิธีนะคะกล่าวคำอำลา
สวัสดีครับวันนี้ทุ่งเทิง channel นะครับที่โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนานะครับ วันนี้มี
ของคุณครูผู้เกษียณนะคะ
กิจกรรมนะครับ การกล่าวอำลานะครับของครูผู้เกษียณนะครับ หลังจากเสร็จพิธีหน้าเสาธงนะครับ ตอนนี้ กำลังทำพิธีนะครับ ให้ครูผู้เกษียณนะครับ ทั้ง3ท่านนะครับได้กล่าวอำลานักเรียนนะครับ โดยปีนี้นะครับโรงเรียนเรามีครูผู้เกษียณครับ3คนนะครับ ก็มีคุณครูวนิพรศิลปศาสตร์คุณครูสนองคำทอง และก็คุณครูทัศนีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะได้ขึ้นกล่าว นะครับ ความรู้สึกนะครับ กำลังเข้าสู่พิธีการนะครับ ก็จะมีคุณครู
เรียนเชิญตัวแทนคุณครูที่เกษียณอายุราชการหนึ่งท่าน
ที่เป็นศิษย์เก่านะครับคุณครูผู้เกษียณทั้ง3 ท่านนะครับ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ร่วมกับนักเรียนนะครับทำหน้าที่ ทำพิธีขอขมานะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนก็
เรียน นะคะเพราะว่า
แต่ละห้องนะครับมี
ท่านก็ จะถึงหลักชัยหลักกิโลเมตร
ของขวัญนะครับ ที่จะมอบให้กับคุณครูนะครับ
หลักกิโลที่ 60แล้วนะคะ
แต่ละห้องหลายห้องนะครับ
เพราะฉะนั้น
ทุกมเลยนะครับ
วันนี้
อันนี้เป็นระดับชั้นม .5 นะครับ
ตอนนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
หลายคนนะครับก็จะมีของที่ระลึกนะครับ
สิ่งสำคัญเลยคือ
ที่จะมอบให้คุณครูนะครับ
ห้ามคุยห้ามเล่นโทรศัพท์ นะคะ แล้วก็ผู้หญิงนะคะที่นั่งนะคะให้นั่งให้เป็นระเบียบ
วันนี้นะครับนักเรียนหลายคนนะครับ ก็มีของขวัญของที่ระลึกนะครับ ที่จะมามอบให้กับคุณครูผู้เกษียณทั้ง3ท่านนะครับ คุณครูแต่ละคนก็เตรียมตัวนะครับ
ขณะนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใกล้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
หลายคนก็มีเป็นดอกไม้นะครับวันนี้ที่จะมามอบนะครับ
ก็เรียนเชิญนะคะคุณครูผู้เกษียณบริเวณ
ตัวนี้ด้านของม.1 นะครับตัวนี้ม.1 นะครับตอนนี้
บนเวทีนะคะคุณครูวนิพรศิลปศาสตร์คุณครูทัศนีกลิ่นหอมแล้วก็
มีของขวัญมาเหมือนกันนะครับแต่ละห้องก็มีของขวัญมา
คุณครูสนองคำทองค่ะเรียนเชิญค่ะ
ที่มอบให้คุณครูนะครับ ตัวแทนของม.1 นะครับ
พิชิตงาน เพียงต้องการกล้าต้นใหม่ ขอหยุดยั้งพักผ่อนถอนสมอ จากวันวานนานปีที่ถักทอ เพียรสารก่อรับส่งศิษย์ขึ้นฝั่งทาน 3-4 ทศวรรษที่เรือจ้างช่าง ขอให้นักเรียนทุกคน พนมมือขึ้น สังฆังนามามิ สาภะคะวะโตอะระหะโต กิจ กัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมังภวันตุเม ทวารตเยนะ กตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจริเย ปมาเทนะ ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดต่อ คุณครูทั้งสามท่าน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ก็ดี ทั้งตั้งใจก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้คุณครูทั้งสามท่าน ได้โปรดยกโทษให้อภัย แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาปติดตัว ให้พวกข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า ใน
ตอนนี้นะครับตัวแทน นักเรียนนะครับ แล้วก็ได้นำกรวยดอกไม้นะครับขึ้นมา กราบขอขมานะครับคุณครูนะครับ
นักเรียนทุกคนพนมมือ ไปนะครับ
อะหัง ขมามิ ตุมเหหิ ติ มะ ขมิตัพพัง
ขอทุกคนว่าตามนะครับ สาธุพันเต อาจริยะ ขอให้เรียนทุกคน ยืนขึ้น เพื่อร้องเพลงว่า
ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก็เย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเธอทูลเอาไว้เหนือกล่าวท่านสั่งสอนเรา อบร ให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจ เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยคู่ไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้าง แนะนำแนวทาง อย่างครู บุญเคยทำมาตั้ง เคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยยามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบ ตัญญู โรคและภัยยามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครู เห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้าง แนะนำแนวทาง อย่างครู บุญเคยทำมา สุขชั่วนิรันดร
ขออนุญาตลุกนั่งนะคะตาม ที่บทได้กำหนดไว้นะคะ เรียนท่านรองอรสารวิเศษรอดนะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะ และท่านรองนิรันดร์ศรีสง่านะคะ คณะคุณครูที่เคารพรักทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของคณะคุณครูทั้ง3ท่าน คำว่าเกษียณอายุราชการก็คือเราจะหยุดปฏิบัติงานวันที่ 30 กันยายน 2565 นะคะ แล้วก็วันที่ 1 ตุลาเราก็จะตามภาษาราชการเขาเรียกว่าพ้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการ นะคะ ฉะนั้นเนื่องในโอกาสวันเกษียณนี้ คุณครู ก็ได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนและคณะคุณครูได้จัดกิจกรรมแสดงออกนะคะแสดงออก ให้กับคุณครูผู้เกษียณในปีนี้นะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอชื่นชมก่อนนะคะชื่นชมคณะคุณครูทั้งฝ่ายบริหารนะคะ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมามันเป็นการ หลอมนะคะความรักความสามัคคีแสดงออก ถ้าเป็นภาษาทางธรรมเขาก็เรียกว่าความกตัญญู การแสดงออกถึงความกตัญญูเป็น คุณสมบัติของคนดีนะคะอันนี้คุณครูขอชื่นชมขั้นตอนของนักเรียนตั้งแต่มีการกล่าวขอขมานะคะ บทบาลีคุณครูกล่าวไปแต่คุณครูขอกล่าวบทที่อยากจะพูดนะคะ ก็คือใดๆก็ตามนะคะที่นักเรียนได้แสดงออกณวันนี้ คุณครู ขอ ขอบคุณและขอบใจทุกคนที่แสดงออก ซึ่งเกิดจาก จิตของแห่งตนนะคะของแห่งตนขอชื่นชมขอให้รักษาสิ่งนี้ไว้ที่เราแสดง ในวันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีงามคุณครูขอ ชื่นชมนะคะชื่นชมในจุดตรงนี้นะคะ ตั้งแต่กิจกรรม ขอขมากิจกรรมร้องเพลง นะคะแล้วก็ได้รับทราบว่ามีการจะมอบของที่ระลึกให้กับคุณครู อันนี้ก็ตามอัตภาพแห่งตนนะคะห้องใดที่ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะนักเรียนนะคะสิ่งโดยภาพรวมนักเรียนทำดีที่สุดแล้ว อันนี้คือคุณครูขอชื่นชมนะคะ คราวนี้ในโอกาสที่คุณครูจะเกษียณนะคะคุณครูขอเล่านิดนึงเพื่อเป็นเกร็ดชีวิตกับนักเรียนนะคะ เริ่มมาสอนที่นี่เองนะคะ17 พฤษภาคม 2525 จนถึงวันนี้นะคะ ถ้าถึงวันที่ 30 คุณครูก็ 40 ปี 4 เดือน 13 วันนะคะตอนนี้ก็อีก 15 วันนะคะ คุณครูภาคภูมิใจในอาชีพของคุณครูนะคะแล้วก็ สอนนักเรียน ด้วยความ มุ่งมั่นนะคะ ภาคภูมิใจกับนักเรียนทั้ง 40 รุ่นนะคะทั้ง 40 รุ่นนะคะ รุ่นนี้คือรุ่นพ.ศ. 2565 เราจะเป็นรุ่นที่อะไรล่ะที่ต้องเจอเขาเรียกว่าอะไรบทเรียนชีวิตเนาะเราพบทั้งภาวะโรคระบาด2 ปี 3 ปีตั้งแต่ 62 63 64 เนี่ยเราต้อง เรียนรู้กับการอยู่กับโรคระบาดนะคะเพราะฉะนั้นในปี 5 นักเรียนที่จบไปนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งม.3 ม.6 และนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่นะคะม.1 ถึงม.6 คุณครูขอฝาก สั้นๆเพื่อให้นักเรียนไว้เป็นข้อคิดเตือนใจนะคะ ใดๆก็ตามนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนั้นนะคะมีสติ นะคะและมีปัญญา นะคะ อยู่อย่างผู้มีความรู้นะคะให้เป็นผู้ที่คิดได้คิดเป็น เห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่ง บนพื้นฐานของความดีงาม สั้นๆคิดติดตามนะคะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากเหลือเกิน แล้วอะไรต่ออะไรตั้งเยอะแยะที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะอะไรก็ตามขอให้อยู่บนพื้นฐานของความดีงาม สายทานแห่งปัญญานี้อย่าให้หายอย่าให้ขาด เราจะอยู่รอดได้ ถ้านักเรียนขาดสติและขาดปัญญาเมื่อไหร่แล้วก็ การดำรงชีวิตของเราจะยุ่งยากทันที อันนี้คุณครูขอฝากสำหรับนักเรียนรุ่นพ.ศ. 2565 นะคะ ส่วน ชีวิตครูหลังเกษียณแจ้งให้นักเรียนทราบนะคะวันนี้มีการบอกกล่าวกันจะได้รู้ คุณครูหลังเกษียณแล้วครูจะพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 255/5 หมู่ 4 ตำบลประมง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ติดถนน 24 นักเรียนผ่านไปมา แวะทักทายคุณครูได้นะคะคุณครูก็จะใช้ชีวิตแบบพอเพียง เรียบๆง่ายๆมีอะไรให้ช่วยเหลือรับใช้ก็แวะพบคุณครูได้ อันนี้บอกเล่าแจ้งข่าวกับนักเรียนให้นักเรียนได้ทราบว่า หลังจากครูเกษียณแล้วครูจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ ซึ่งนักเรียนที่ครูสอนคุณครูก็ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วนะคะอย่าลืม 0817602439 ประสานถึงคุณครูได้นะคะสำหรับคุณครูนะคะลูกศิษย์ คุณครูไม่ว่าใครนะไม่ได้คาดหวังอะไรจากลูกศิษย์หรอก คาดหวังแค่ว่าเห็นลูกศิษย์นั้น ประสบผลสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าคุณครูก็ภาคภูมิใจ ครูทุกคนนั้นจะดูแลลูกศิษย์อยู่ห่างๆนะคะ และในโอกาสนี้คุณครูขออวยพรเนาะขออวยพรให้ นักเรียนทุกคนคณะครูบาอาจารย์นะคะขอให้มีความสุขความเจริญนะคะคิดการสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการนะคะไม่มีปัญหาอุปสรรคปลอดโรคปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนตลอดไปขอบคุณค่ะ
คณะคุณครูโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ที่รัก ทุกท่านค่ะ และสวัสดีนักเรียนลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณครูมีความรู้สึก หลายอย่างมาก นะคะในเวลานี้ ไม่สามารถที่จะ อธิบายได้ว่ารู้สึกยังไงนะคะ คุณครูมีโอกาส ได้ร่วมสร้าง ตั้งแต่ครูเป็นนักเรียน ครูเป็นนักเรียนรุ่นแรกที่นี่ เมื่อปี 19 คุณครูเรียนใต้ร่มไม้ ตลอด1 ปีเต็ม ปลายปี ทางชุมชนนะคะ ปีแรกนั้นอาศัยเรียนที่ โรงเรียนประถม นะคะช่วงปลายปีก็จะมีชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน มาสร้างอาคารชั่วคราวบริเวณโรงอาหารที่เราได้รื้อถอนไป นะคะ ก็ภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสร่วมสร้าง มีความผูกพันกับโรงเรียน แทบจะบอกได้ว่าตั้งแต่เกิด นะคะ คุณครูได้อยู่ร่วมกับ ท่านผู้บริหาร ผู้สรรสร้างโรงเรียนของเรามาทุกท่านที่อยู่ในป้าย 12 ท่าน สำหรับท่านแรกท่านผู้อำนวยการ พุทธิกรแก่นทอง เป็นครูคนแรกของโรงเรียนสอนทุกวิชาให้ครูตั้งแต่วิชาเกษตรพละ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ อยู่30 กว่าคน ก็มาเรียนจากแดนไกลนะคะ หลายสิบกิโลเพื่อนครูต้องเดินทางมาทั้งเดินเท้าจักรยาน นะคะแล้วก็มาอาศัยอยู่ วัดวา เพื่อนบ้านชุมชน มาจากต่างถิ่น มาจากเดชอุดมก็มี สมัยก่อนโรงเรียนยังไม่เยอะ ถือว่าโชคดีมากที่ทุ่งเทิงยิ่งวัฒนาได้เกิดขึ้นณชุมชนแห่งนี้ พ่อแม่พวกเรา นะคะมีโอกาสได้เรียน ก็อยากฝาก โรงเรียนแห่งนี้ ไว้กับลูกๆทุกคน แม้จะจบไปก็ขอให้ได้รำลึกถึง หากมีโอกาส ก็ได้กลับมา ช่วยเหลือดูแลน้องๆพัฒนาสถานที่ หรือตามแต่กรณีที่เห็นสมควร ตามโอกาสที่นักเรียนจะ ได้มีส่วน คนละเล็กคนละน้อย โรงเรียนเราก็จะยังคงอยู่ และยังได้รับการพัฒนาสืบไป โรงเรียนเรายังมีความต้องการพัฒนาในหลายด้าน น้องๆยังต้องการ อุปกรณ์เพื่อพัฒนาการศึกษาอีกจำนวนมากเหมือนกัน จะอาศัยแต่ งบประมาณจากทางรัฐบาลก็คงไม่เพียงพอ สภาพปัจจุบันที่นักเรียนพบเจอ นักเรียนอยากให้มีอะไร นักเรียนอยากให้โรงเรียนพัฒนาจุดไหน สักวันหนึ่ง นักเรียนอาจจะได้มีโอกาสมาตอบโจทย์จุดนั้น ก็ฝากไว้ให้คิด ครูเชื่อว่า นักเรียนทุกคน มีศักยภาพเพียงพอเมื่อนักเรียนจบออกไปหลายคนไปเรียนต่อ หลายคนไปทำงาน จุดความสำเร็จจะใช้ระยะเวลาที่ต่างกัน แต่ทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะหลอมรวมสักวันหนึ่งรุ่นหนึ่ง เล็กๆน้อยๆไม่ได้หมายความว่าจะต้องยิ่งใหญ่อลังการขอให้เข้ามาโรงเรียนของเรา นะคะก็ฝากทุกๆคนตั้งแต่ระดับชั้นม.1 จนถึงม.6 ที่จะจบไป ก็ฝากไว้ด้วยความปรารถนาดีนะคะ สำหรับครู เป็นคน บ้านทุ่งเทิงโดยกำเนิดนะคะก็จบโรงเรียนบ้านทุ่งเทิงนี้แหละระดับชั้นประถมป.1 ถึงป.7 สมัยนั้น แล้วก็มศ.1 ถึงมศ.3 โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนาแห่งนี้ แล้วก็ไปจบมศ.4 มศ.5 เป็นมัธยมปลาย ที่โรงเรียนเบญจมมหาราช ศึกษาต่อวิทยาลัยครูที่สกลนคร สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์หลักสูตรอนุปริญญา ด้วยต้นทุนการศึกขอโทษค่ะต้นทุนทางการเงินทางด้านงบประมาณต่ำพ่อแม่เป็นชาวนา ครูต้องรีบทำงานให้เร็วที่สุด ก็สอบบรรจุในปี 2526 ที่โรงเรียน คำไฮใหญ่พิทยาคม ด้วยโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนาไม่มีตำแหน่งในปีนั้น เป็นโรงเรียนนี้เมื่อปี 2528 นะคะ ที่ครูด่าครูต้องการให้นักเรียนได้ รู้สึกได้ดี นะคะหากมันจะเป็นคำที่ไม่รื่นหู นะคะก็ขอให้มันผ่านไป แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะคะก็คือความ แต่โชคดีทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ
และสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ ก็ ดีใจ ที่เห็น ทางในวัน ใกล้ เกษียณ ราชการ เพราะว่าความเป็นจริงแล้ว คณะครูก็จะเกษียณ ในวันที่ 30 กันยายน ครับก็ทางโรงเรียนก็เลยจัดการ กล่าวอำลา
เด็กหญิงอริสรารุ่งเรืองค่ะ อันนี้เป็นทุนการศึกษาที่คุณครูวนิพรมอบให้นักเรียนนะคะที่คุณครูที่ปรึกษาได้คัดเลือกมานะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะคะ2/3ค่ะเด็กชาย นักเรียนมปลายยืนฝั่งโน้นก็ได้นะคะ
นี่เป็นตัวแทนที่ได้รับทุนนะครับการศึกษาจากคุณครูวนิพรนะครับ ทุนละ500 บาท
4/2นายเขมทัศน์ผิวพันธ์ค่ะ6/4นายเอกนรินทร์ภูมิคำยังไม่หมดนะคะลูกใจเย็นๆให้ครูพูดคำว่าและก่อน ต่อไปนะคะเป็นทุนของชุมนุมน้ำอ้อยนะคะที่ คนที่สองนะคะนางสาวจนิสตาจินจันทร์ม.4/3ค่ะ หมดค่ะ หายใจได้นะคะระหว่างสายตา
นี่คือ นักเรียนที่ได้รับทุนนะครับพิเศษจากคุณครู
ผู้อำนวยการทั้งสองท่านและคณะครูนะคะก็มีเพลงบทเพลงเพราะๆนะคะมอบให้จากวงดนตรีของคุณครูสุธีนะคะแล้วก็ วันนี้นักเรียนทั้งโรงเรียน
และอีกเพลงที่สองก็คือเพลงดอกไม้ให้คุณนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงอมตะเช่นกันนะครับ ส่วนเพลงที่สามคือเพลงที่ ผู้อำนวยการดำริไว้นะครับว่า คุณครูสุธีแต่งเพลงนี้หน่อยนะครับผู้อำนวยการท่าน ตั้งชื่อเพลงมาให้นะครับคือเพลงสามครูผู้เกษียณ ก็ไปอัดเรียบร้อยนะครับวันนี้จะมาบรรเลง
ต่อนะคะ เราต้องทำตาม
ลูก แต่ละห้องนะครับ ตอนนี้ได้มามอบของที่ระลึกนะครับให้กับนักเรียนนะครับ เป็นภาพความประทับใจมากครับ
เป็นตำนานแห่งหมู่บ้านชมพูขาวบันทึกเรื่องราวของสามครูผู้เกษียณ
ครับ
วันเวลาหมุนมาหมุนเวียน ถึงวัยเกษียณอำลาแล้วทอ ท่านสั่งสอนศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า หลายคนหลายคราวหัวใจไม่ท้อ คารวะหัวใจไม่รีรอ ขอสารงานต่อสืบทอดเจตนารมณ์ คุณครูสนองคุณครูวานิพรคุณครูทัศนีพันความดีหมื่นคำชม เกษียณเกษมปรีเปรมสุขสม ฝากเพลงลอยลมส่งท่านวัน
ตัวแทนแต่ละห้องนะครับ
เกษี ยณ
ของรางวัลของที่ระลึกนะครับ
เป็นตำนานแห่งทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ร้องเพลงฝากมาเคารพท่านไม่เคยเปลี่ยน
ครับ
น้อมมุทิตาจิตแด่ท่านวันเกษียณ อย่างสมศักดิ์ศรีก้าวเดินถึงเส้นชัย
แจ้งเลยครับ นี่ครับได้
คุณครูสนองคุณครูวานิพรคุณครูทัศนีพันความดีหมื่นคำชม เกษียณเกษมปรีเปรมสุขสม ฝากเพลงลอยลมส่งท่านวันเกษียณฝากเพลงลอยลม ถึงสามครูผู้เกษียณ เป็นตำนานแห่งหมู่บ้านชมพูขาวบันทึกเรื่องราวของสามครูผู้เกษียณ ยณ วันเวลาหมุนมาหมุนเวียน ถึงวัยเกษียณอำลาแล้วท้อ ท่านสั่งสอนศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า หลายคนหลายคราวหัวใจไม่เคยท้อ คารวะหัวใจไม่รีรอ ขอสารงานต่อสืบทอดเจตนารมณ์ คุณครูสนองคุณครูวนิพรคุณครูทัศนีพันความดีหมื่นคำชม เกษียณเกษมปรีเปรมสุขสม ฝากเพลงลอยลมส่งท่านวันเกษียณ เป็นตำนานแห่งทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ร้องเพลงฝากมาเคารพท่านไม่เคยเปลี่ยน น้อมมุทิตาจิตแด่ท่านวันเกษียณ อย่างสมศักดิ์ศรีก้าวเดินถึงเส้นชัย คุณครูสนองคุณครูวนิพรคุณครูทัศนีพันความดีหมื่นคำชม เกษียณเกษมปรีเปรมสุขสม ฝากเพลงลอยลมส่งท่านวันเกษียณฝากเพลงลอยลม ถึงสามครูผู้เกษียณ